ถาดดินเผาเลยหมดสิทธิ์เลยอยู่อย่างนั้น ก็ดีครับกลายเป็นจำปูแคระเออกลายเป็นจำปีแคระไปนะครับก็สวยอีกแบบหนึ่ง สามารถที่จะไปตั้งประดับตรงไหนก็ได้ครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ จะ พาไปดูต้นจำปีนะครับจำปีที่ผมปลูกไว้ในกระถางนะครับ แต่ก่อนก็ตั้งอยู่หน้าบ้านตรงนี้โล่งๆแต่ตอนนี้มีมะเดื่อฝรั่งมาลุกลานนะครับ ก็คือว่า มีหลายท่านถามมาว่า ปลูกจำปีไงถึงออกดอกนะครับเพราะว่าเขาปลูกแล้วมันไม่ออก ปลูกเท่าไหร่ก็มีแต่ใบนะครับ ไม่ยอมออกดอกสักทีเขาว่างั้น ทั้งปลูกลงดินทั้งปลูกในกระถาง มันก็ไม่ออกเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็เลยพามาดูของผมหน่อย ผมปลูกไว้ในกระถางนะครับ จริงๆต้นนี้ มันไม่ใช่จำปูเอ้ยจำปีแคระหรอกนะครับจำปีปกตินี่แหละ ต้นแม่ใหญ่สูงสี่ห้าเมตรนะครับ แต่ว่าผมตอนกิ่งมานะครับแล้วผมก็มาปลูกไว้ในกระถาง นะครับ กระถางสิบสี่นิ้ว สองต้นนู่นอีกต้นหนึ่งครับปลูกคู่กันไว้ตรงเนี้ย นะครับ มันก็ ออกดอกดีนะครับเห็นมันต้นใหญ่เนี่ยเห็นไหมต้นนี้ก็ออกต้นนู้นก็ดอกเพียบเหมือนกัน เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยกำลังจะออกมาอีก เนี่ยดอกตูมๆอยู่เนี่ย เนี่ยข้างล่างดอกอยู่เนี่ยครับ เห็นไหมครับ จริงๆ <coughs> ตั้งใจจะรับแสงเต็มที่ครับแต่ว่า อย่างที่บอกมันเดือฝรั่งลุกลานแต่ก็ยังถือว่าได้รับแสงแดดอยู่นะครับ ประมาณสัก เจ็ดแปดโมงนะครับแดดก็มาแล้ว ก็จะอยู่ไปยันนู่นอ่ะสี่สามสี่โมงเย็นนู่นนะครับ วิธีการปลูกวันนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษครับปลูกธรรมดาครับปลูกใส่ดินธรรมดาเนี่ยลงกระถางไว้ ข้างล่างก็เอา อ่าอะไรล่ะ ถาด ถาดกระเบื้องนะ ถาดดินเผามันเป็นของกระถางดินเผาเอามาลองไว้สองสองกระถางเลย แล้วก็รดน้ำตามปกตินะครับ ปุ๋ยเหรอครับ ปุ๋ยที่ใส่อันนี้ ปุ๋ยหมักอย่างเดียวเลยครับปุ๋ยหมัก ล้วนๆนะครับ อาจจะมีบ้างอ่า ขี้วัวช่วงไหนที่หมักไม่ทันก็ ขี้วัวอย่างเดียวนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใส่บ่อยนะครับสามสี่เดือนจะใส่สักครั้งนึงนะครับหญ้าก็เยอะอยู่เห็นไหมครับ อันนู้นที่ท่วมหนักเลยไม่ค่อยได้มีเวลาดู ใช้ไอ้เราจะไปดูมะเดื่ออยู่นะครับ มันก็ยังออกดอกอยู่นะครับ ถึงจะไม่ได้ออกทั้งปีออกแต่มันออกวนกันไปเพราะว่าต้นมันเล็กนะครับยอดมันก็เลยไม่เยอะนะครับมันก็จะมีหยุดเป็นช่วงๆไปแต่หยุดไม่นานนะครับ ผมก็ไม่สังเกตนะมันนานแค่ไหนแต่ไม่นานเห็นเพราะออกดอกตลอด เห็นดอกออกมาตลอดนะครับ หลายคนมาถามว่ามีเคล็ดลับยังไงเหรอทำไมถึงออกดอก เพราะของเขาปลูกเนี้ยก็ไม่ออกนะครับก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็ สังเกตคืออย่า ให้ปุ๋ยเยอะนะครับ ปุ๋ยเนี่ยสำคัญเลยนะครับเพราะโดยเฉพาะปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงนะครับ เป็นไปได้ก็เลี่ยงซะนะครับ แล้วก็ อะไรอีกอะ ถ้ามันมีใบเยอะแล้วนะครับถ้าปลูกไว้งามแล้วมีใบเยอะแนะนำว่า ทดลองนะครับทดลองงดน้ำดูนะครับให้ใบมันสลดลงหน่อยเหี่ยวๆหน่อยนะครับ พอใบเริ่มสลดลง ก็ ค่อยให้น้ำนะครับใบสลดจนแบบเหมือนจะแย่ตายไม่ตายแหล่นะครับ ให้น้ำ เต็มที่ไปเลยนะครับ ดอกน่าจะมา แล้วก็ ให้ปุ๋ยน้อยลงนะพูดง่ายๆ ถ้าเป็นพวก ถ้าปุ๋ยเยอะใบเขียวจัดๆเนี่ยใบใหญ่ๆเยอะๆผมสังเกตดูคือต้องถ้าจะให้ออกดอกต้องทรมานต้นหน่อยนะครับ หมายถึงว่า ไม่ต้องไปดูแลดีมากอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ดูแลดีมากก็ปล่อยๆไปปล่อยปละละเลย เห็นออกดอกดีครับแต่น้ำนี่ลดทุกวันอยู่เขาอยู่ในกระถางถ้าไม่ลดนี่จะตายแน่ ผมก็เลยปล่อยระบบน้ำหยดไปพร้อมกับมะเดื่อฝรั่งเลย ก็ไม่เป็นไร ข้อดีของการปลูกในถางอย่างคือ จะทำให้โตช้าลงอ่ะพูดง่ายๆจำกัดการโต แต่ว่าดอกที่ได้มันก็เล็กลงด้วยนะครับดอกไม่ใหญ่ ให้ดูสิดอก สวยๆมีอย่างซีกนี้ ต้นนี้ ต้นนี้มีแต่บานไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูต้นนู้น คือดอกเนี่ยจะเล็กลงปกติ หมุนมาหน่อย ปกตินะครับต้นแม่นะต้นใหญ่นะดอกจะประมาณนิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งแต่พอมาอยู่ในกระถางก็เหลือนิดเดียวไม่ถึงนิ้วก้อยเดียวเนี่ย ดอกมันเล็กแต่ความหอมอะไรไม่แตกต่างความสีอะไรเนี่ยเพียงแต่เล็กลงนั่นเอง นะครับ ดอกเล็กลงต้นเล็กลงต้นโตช้าลงเพราะว่า มันจำกัดโดนจำกัดพื้นที่แล้วก็ การให้ปุ๋ยให้น้ำมันก็ น้อยลง มันก็ไม่ค่อยโตหรอกก็อยู่เงี้ยนะครับ และอย่างกระถาง ก้นกระถางผมรองด้วยถาดดินเผาเลยหมดสิทธิ์เลยอยู่อย่างนั้น ก็ดีครับกลายเป็นจำปูแคระเอ้กลายเป็นจำปีแคระไปนะครับก็สวยอีกแบบหนึ่ง สามารถที่จะไปตั้งประดับตรงไหนก็ได้ครับ แสงแดด แสงแดดก็ต้นนี้ไม่เต็มวันนะครับ ประมาณกี่ชั่วโมงอ่ะแปดโมงถึงเที่ยงสี่ ประมาณเจ็ดแปดชั่วโมงประมาณนี้ครับก็เกือบเกือบเต็มวันเหมือนกันเนาะ คือสรุปแล้วก็ออกดอกไม่ยากครับ สำคัญไม่ต้องไปดูแลมาก ปุ๋ยเป็นเรื่องใหญ่อย่าใส่มากนะครับ ปล่อยไว้ให้มัน อดอดอยากอยากบ้างรับรอง ออกแน่ครับ และที่สำคัญคือ ไอ้ต้นที่ท่านซื้อมาปลูกเนี่ยมันเป็น มันมีดอกหรือยังนะครับถ้ายังไม่ชัวร์ก็ ลองไปหาไอ้ต้นที่มันมีดอกแล้วที่เขาขายนะครับเป็นกิ่งตอนเนี่ย หรือทาบกิ่งก็แล้วแต่นะครับ พอมาแล้วมันก็น่าจะมีดอกชัวร์เพราะบางทีมัน คนขายเขาไม่รู้หรอกเพราะเขารับมาอีกทีหนึ่งนะครับมันอาจจะไม่มีดอกเลยไม่เคยมีดอกมาก่อน มาปลูกพอเรามาปลูกมันก็เลยไม่มีดอกครับแต่ถ้ามันมีดอกมาแล้วนะอย่างผมซื้อมาเนี่ยเป็นกิ่งตอน มันก็มีดอกอยู่บ้างนะครับเห็นดอกอยู่ ก็เลยเอามาปลูก อันนั้นต้นแม่นะครับมา ประมาณสิบปีแล้ว หลังบ้านตอนนี้ผมตัดไปแล้วต้นใหญ่นะเพราะมันกลัวล้มทับบ้าน แต่ก็ยังแตกกิ่งออกมาขึ้นมาอีกนะครับยังอยู่อยู่อันนี้ผมตอนมาไว้นะครับตอนมาปลูกไว้ ก็คงประมาณนี้นะครับจำปีปลูกในกระถางทำไงให้ออกดอกนะครับ สรุปก็คือปล่อย ให้อดจากอยากบ้างแล้วก็ งดน้ำบ้างนะครับเดี๋ยวดอกจะมา ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ มันไม่มีอะไรมากมายครับจำปีนี่ เท่าที่ผมปลูกมา จะสิบ ได้ทั้งสิบปีเนี่ยมันก็ประมาณนี้ครับไอ้ต้นนี้อยู่ในกระถางนะหลายปีแล้วผมก็จำไม่ได้ละ ลองไปดูคลิปแรกๆนะครับ น่าจะสักห้าหกปีแล้วมั้งครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ